ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวยางพาราทุกท่านนะคะ Mommy Tee News มาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงนะคะ ก็คงรู้แล้วแหละว่าจะมีข่าวดีมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโอ้โหเป็นอะไรที่น่าจะได้เฮน่ะสำหรับคนที่เฝ้ารอเงินประกันยางพารา2งวดที่มันไม่เข้าซักทีอยู่นะคะ คลิปนี้เลยค่ะเข้าสักทีเงินประกันยางพารา2งวดรวดนะคะ มันล่าช้าเพราะอะไรนะคะ แล้วเดือนไหนรอบไหนที่จะได้บ้างมาเช็คข่าวกันเลยนะคะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 63 นะคะ ก็ได้เห็นชอบให้ดำเนินการโครงการประกันรายได้เกษตรกร ชาวสวนยางระยะที่ 2 สำหรับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย ทั้งบัตรสีเขียวและบัตรสีชมพูนะคะ เกษตรกรก็ได้แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 จำนวน 1,834,087 รายนะคะ โดยมีพื้นที่สวนยางที่กรีดได้ทั้งหมด 18 ล้านไร่นะคะ โดยได้มีการกำหนดระยะเวลาประกันรายได้ 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 ถึงมีนาคม 64 นะคะ ราคายางที่ประกันรายได้กำหนดให้ยางแผ่นดิบคุณภาพดี อยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสดนะคะ 57 บาทต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย 23 บาทต่อกิโลกรัมนะคะ ส่วนปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ ผลผลิตยางแห้ง 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน ยางก้อนถ้วย 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะ โดยแบ่งสัดส่วนรายได้แก่เจ้าของสวน 60% และคนกรีด 40% ผ่านมา 2 งวดแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะวันที่ 15 มกรานะคะนายสุนทรรักรงค์นะคะกรรมการการยางแห่งประเทศไทยนะคะ ได้โพสต์ผ่าน Facebook แจ้งข่าวดีธกส.ได้โอนเงินประกันรายได้ยางพาราให้ทั้ง2งวดแล้ว คืองวดที่1นะคะของเดือนตุลาคมและงวดที่2เดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของวันที่ 15 มกราคม 64 และ 16 มกราคม 64 นะคะ โดยทางกยท.นะคะก็ได้ส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรชาวสวนยางที่มีทะเบียนวันที่ 13 สิงหาคม 62 ถึง 15 พฤษภาคม 63 ให้ธกส.รวมทั้งคนที่เคยได้รับเงินประกันรายได้ในระยะแรกและไปเปลี่ยนแปลงข้อมูล แต่ยังไม่ครบถ้วนทั้งหมดจะค่อยๆทยอยส่งรายชื่อส่งให้ธกสโอนเงินหลังผ่านการรับรองสิทธิ์จากคณะทำงานระดับตำบลนะคะ ซึ่งสาเหตุที่ล่าช้านะคะและทำให้ทั้ง2งวดยังไม่เข้าสักทีเพราะสาเหตุนี้นะคะเพราะว่าเขามีการจะต้องรับรองสิทธิ์จากคณะทำงานของระดับตำบลอยู่นะคะก็เลยทำให้ทั้ง2งวดนี้นะคะยังไม่เข้านะแต่ตอนนี้ก็คือเข้าแล้วนะคะเราลองไปเช็คเงินได้เลยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะชาวสวนยางสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองนะคะว่าได้ขึ้นชื่อเป็นเกษตรกรหรือยังผ่านเว็บไซต์นี้นะคะ www.rubber.co.th นะคะ ซึ่งเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนว่าเรามีชื่อไหมนะคะไม่ได้เกี่ยวกับว่าได้เงินไหมนะแต่เป็นการตรวจสอบว่ามีรายชื่อไหมนะคะหากสงสัยหรือไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียนสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กยท.สำนักงานใหญ่หรือกยท.จังหวัดหรือกยท.สาขาทั่วประเทศได้นะคะ แต่ถ้าหากอยากเช็คเงินนะคะไม่อยากมาเช็คที่ตู้ธกสนะคะสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินจากธกสไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรก็ตามนะคะได้ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ chongko.inbaac.com นะคะหรือผ่านทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปที่ตู้ธกสกันนะคะค่ะสรุปแล้วนะคะสำหรับข่าวนี้ก็คือเขาฟันธงมาแล้วว่าเงินประกันยางพาราออก2งวดแล้วนะคะแต่เหตุที่ล่าช้าเพราะว่าต้องผ่านการรับรองสิทธิ์จากหลายๆที่เนาะยังไงก็แสดงความยินดีกับชาวสวนยางด้วยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ